รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
หนูหนูอายุเท่าไหร่แล้วอ่ะ
ยี่สิบค่ะ
โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะอืมเรียนจบยังเนี่ย
จบแล้วค่ะ
เหรออืมหนู นมหนูของแท้หรือเปล่าน่ะ
แท้ดิป๋าของแท้แม่ให้มา
เหรอ
จะลองดูดดูไหมอ่ะ
อียะ
แต่วันนี้นมหนูเปรี้ยวหน่อยนะ
เหรอ
อ่ะเอาไปลองดูดดู
ว้า